คุณจะทำคอนเทนต์กับคนอื่นทำไปดิ แต่นี่ลูกน้องคุณเองคุณยังมาทำคอนเทนต์เลย มันมันเหมาะสมไหมผมถามหน่อย ผมไม่ได้สนใจพุทธอภิวันเลยเพราะว่า สื่อมวลชนก็ต้องถูกตรวจสอบได้ สื่อมวลชนไม่ใช่เทวดา นะครับพุทธอภิวันไม่ใช่เทวดาในวงการสื่อถ้ารองพนักงานสอบสวนกั้นบริเวณดิ อายัดที่เกิดเหตุนี่ บ่ายสามนี้ผมแจ้งความแน่นอนทั้งแก๊งอะทั้งหมอหมูทั้ง พุทธอภิวันทั้งหมดอะที่เอา วัตถุ พยานหลักฐานสำคัญในคดี ออกไปทดสอบเองถามว่าคุณหมอหมูมีหน้าที่เหรอ มีหน้าที่อะไรครับเป็นเจ้าหน้าที่ในคดีไหม คุณเอาเรื่องของตำรวจที่เขากำลังทำคดีอยู่ มาเล่าสู่กันฟังอย่างสนุกสนานเพื่อเรียกเรตติ้งให้คุณเองคุณเอาเรื่องส่วนตัวของเขาพ่อแม่เขารับได้ไหม เขารู้จักผมตั้งแต่ทำคดีมา หลายคดีนะไม่ใช่เพิ่งรู้จักผมรู้จักผมมามากกว่าสามปีนี่คือประเด็นของผม ผมรับไม่ได้ เพราะเอาชีวิตของคนตายมาเป็นเครื่องมือทำมาหากิน พูดง่ายมาหาแดกอะเรียกเรตติ้งเอาตัวเองให้ดูดีแต่ลูกของลูกน้องตัวเองเนี่ยกลับเอาเรื่องส่วนตัวมาเปิดเผย มันถามว่าอย่างนี้มันสื่อมวลชนเหรอ มันเป็นความดีอ่ะมันเป็นเรื่องของถูกต้องนะในสังคมของสื่อมวลชน นะผมถามว่ากี่เรื่องแล้ว ให้ผมพูดดีกว่าพุทธภิวันนะ
ตามกันต่อคุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องการเสียชีวิตของคุณนัทปงหรือว่าคุณณัฐวุฒิปงลังกานักข่าวจากทางช่องแปดนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าการเสียชีวิตของคุณณัฐ ก็ถูกเรียกว่าเป็นการเสียชีวิตจากการที่หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือว่าการหัวใจวายอะไรต่างๆเนี่ยจนกระทั่งมันมีเรื่องของการตรวจเจอผงขาวๆที่เขาได้มีการนำไปตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พบว่าไอ้ผงขาวตรงนี้เนี่ยมันคือไซยาไนด์และก็มันมีเรื่องของการเชื่อมโยงบุคคลต่างๆที่อยู่ในบ้านของคุณณัฐในช่วงที่ตัวของเขาเนี่ยได้เสียชีวิตลงนะครับจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ทุกคนเนี่ยน่าจะทราบกันดี วันนี้ครับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็ได้มีการออกมาแสดงท่าทีต่อคดีการเสียชีวิตของคุณณัฐวุฒิปงลังกานะครับหรือคุณณัฐปงผู้สื่อข่าวจากทางช่องแปดโดยคุณอัจฉริยะเนี่ยได้มีการบอกนะครับว่าก่อนที่คุณณัฐปงเขาจะเสียชีวิตสองวันก่อนหน้าเนี่ยเขายังได้มีการโทรศัพท์มาคุยกับตัวของคุณอัจฉริยะอยู่เลยนะผู้ชมคุณอัจฉริยะนะครับบอกว่าประเด็นแรกเนี่ยที่เขามองเห็นและสังคมก็ได้มีการตั้งคำถามคือขั้นตอนการทำคดีเพราะเมื่อมีการแจ้งว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะฮะตำรวจเนี่ยไม่ได้มีการส่งชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบในจุดเกิดเหตุทันทีมีเพียงแพทย์และก็ทีมกู้ภัยนะครับตรวจร่างของผู้เสียชีวิตเบื้องต้นก่อนจะมีการนำส่งชันสูตรและก็มีผลต่อมาเนี่ยพบว่ามีสารไซยาไนด์อยู่ในร่างกายซึ่งตัวของเขาเนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญที่ไม่ควรถูกมองข้ามและก็ควรตรวจสอบอย่างจริงจังนั่นเองครับ อีกประเด็นที่คุณอัจฉริยะนะครับได้มีการพูดถึงและก็เน้นมากเลยตรงนี้ก็คือเรื่องของการตั้งข้อสังเกตต่อทีมงานข่าวแล้วก็ผู้ประกาศที่เป็นหัวหน้าของคุณนัทปงนะครับเขาได้มองว่าเวลาที่มีการนำเอาเรื่องการเสียชีวิตของลูกน้องไปทำคอนเทนต์เรียกกระแสไม่ว่าจะเป็นการเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านของผู้ตายนะครับการเข้าไปในบ้านหลังเกิดเหตุเพื่อนำเอาสารที่เชื่อว่าเป็นไซยาไนด์ออกมาตรวจเองรวมถึงการนำเสนอข่าวเป็นตอนๆซึ่งเขามองว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นการยุ่งเหยิงพยานหลักฐานเกินขอบเขตการทำงานของสื่อและอาจจะละเมิดสิทธิ์ของผู้เสียชีวิตนะครับรวมถึงเป็นการนำเอาเรื่องของนัทปงไปใช้เพื่อสร้างเรตติ้งมากกว่าการทำเพื่อความจริงนอกจากนี้นะครับยังมีการโยงถึงบุคคลภายนอกซึ่งเป็นนักศึกษาแพทย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำให้สังคมเนี่ยได้มีการตั้งคำถามและก็สับสนซึ่งคุณอัจฉริยะนะครับก็ได้บอกว่าเปรียบเทียบพฤติกรรมนี้เนี่ยมันคล้ายคดีดังหลายคดีในอดีตที่สื่อกลายเป็นผู้ปั้นกระแสแทนการรายงานข้อเท็จจริงนั่นเองครับเขายังบอกอีกนะผู้ชมว่าเขาเนี่ยขอประณามพฤติกรรมดังกล่าวและมองว่าควรยุติเพราะเป็นการหากินกับผู้เสียชีวิตและไม่เคยออกมารับผิดชอบต่อสังคม กับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการนำเสนอข้อมูลแม้ว่าตัวของเขาเนี่ยจะมองว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมขนาดนี้นะแต่เขาก็ยืนยันครับว่าจะไม่เข้าแจ้งความและจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจพิจารณาประเด็นเรื่องการยุ่งเหยิงพยานหลักฐานต่อไปเองนะครับโดยในวันนี้ครับเวลา สิบห้านาฬิกาตัวของคุณอัจฉริยะก็จะเดินทางไปพบกับผู้บัญชาการภาคหนึ่งที่สภ.บางกรวยเพื่อมีการพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของจุดบกพร่องในคดีของคุณนัทปงนะครับรวมถึงประเด็นการล้มคดีบุหรี่ไฟฟ้าและก็คดีของคุณแตงโมที่เคยตรวจพบพยานหลักฐานเท็จซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องการให้มีการตรวจสอบอย่างจริงจังเช่นกันครับวันนี้ก็คือทั้งหมดที่ตัวของคุณอัจฉริยะได้มีการเข้ามาชี้แจงนะครับที่กระทรวงยุติธรรม จริงๆเนี่ยพี่อัจฉริยะเนี่ยเขาได้มีการเข้ามาที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อที่จะมา เรียกว่าแถลงข่าวในส่วนของประเด็นอื่นแต่ว่าเขาก็อยากจะพูดในส่วนของประเด็นนี้ด้วยนะครับหลักๆก็คือ เขาเนี่ยอยากจะพูดว่าสื่อที่กำลังทำหน้าที่อยู่รายงานข่าวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณนัทปงหรือว่าทางช่องของเขาเองเนี่ย กำลังทำไม่ถูกต้องเป็นการหากินกับผู้เสียชีวิตอันนี้คือย่อๆที่ตัวของคุณอัจฉริยะได้มีการพูดออกมานะและก็หลายคนเนี่ยอาจจะมีการถามครับว่าตัวของคุณอัจฉริยะเนี่ยไปสนิทกับคุณนัทปงได้ยังไงไปสนิทกันมาตอนไหนนะเขาก็บอกว่าตัวของคุณนัทปงเนี่ยได้มีการเข้ามาพูดคุยกับคุณอัจฉริยะอยู่หลายรอบนะครับเรื่องของคดีต่างๆโดยเฉพาะเรื่องคดีเกี่ยวกับตัวของคุณอัจฉริยะเองที่ช่องเขาเนี่ยได้มีการเล่นคุณนัทก็ได้มีการติดต่อเข้ามาสอบถามสัมภาษณ์อยู่หลายครั้งนะครับดังนั้นก็เรียกว่ามีความสนิทสนมกันอยู่พอสมควรครับเดี๋ยวให้ผู้ชมนะครับได้รับชมการสัมภาษณ์ของคุณอัจฉริยะพร้อมกันครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องการเสียชีวิตของน้องนัทเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ มีอยู่สองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกคือ คดีนี้นะครับเกิดจากพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ ได้มีการ มาเรียกว่า ไม่ได้สนใจในคดีมากกว่า ก็คืออาจจะบกพร่องต่อหน้าที่นะครับในการที่รับแจ้งเหตุแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เอาพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไปสถานที่เกิดเหตุ เป็นเพียงแค่นำ คุณหมอไปชันสูตรศพเบื้องต้นนะครับแล้วก็ได้เอากู้ภัยเข้าไปแล้วก็มีการพิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วก็ส่งศพไปยังสถาบันนิติเวชของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม นะครับซึ่ง ต่อมานะครับ ก็มีการแถลงของ คุณธนกิจนะครับว่า มีการขอให้ยัดศพเนื่องจากพบว่ามีสารไซยาไนด์นะครับอยู่ในร่างกายของน้องนัทนะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ที่ผมเนี่ยนะครับ ว่าเป็นเรื่องแปลกอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เท่าที่ทราบนะครับ ประมาณหลังจากเสียชีวิตประมาณสองวันนะครับ จริงๆแล้วครอบครัวของน้องนัทเนี่ยรู้ดีว่า น้องนัทเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไร แล้วก็ ทั้งเพื่อนร่วมงาน ทั้งคนที่เกิดเหตุเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเสียชีวิตเพราะเหตุใดนะครับ แต่ผมเองเนี่ยนะครับ ก็มองว่าการทำงานของสื่อมวลชนโดยเฉพาะคุณพุทธอภิวรรณนะครับนะกับคุณไอซ์เนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ นำศพของน้อง นัทเนี่ยนะครับมาทำคอนเทนต์เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่ผมรับไม่ได้นะครับในวงการ ของสื่อสารมวลชน เหตุผลเพราะว่า คุณเนี่ยได้กล้องวงจรปิดนะครับ นับจากวันที่มีการเกิดเหตุเนี่ยไปอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับว่าเหตุการณ์ในบ้านเนี่ยเกิดขึ้นอย่างไร คุณได้มีการเอาสารไซยาไนด์นะครับไปให้คุณหมอ นะครับตรวจก็คือคุณหมอหมูนะครับแล้วก็ที่ คุณธนกิจได้มีการโพสต์ภาพต่างๆอันนี้เราก็ทราบอยู่แล้วว่าคุณได้ไป หลังจากเกิดเหตุไปไม่นานนะครับ นะประกอบกับ การที่คุณเอาน้องนัทเนี่ยนะครับมายัดศพเนี่ยนะครับเพื่อจะทำทำการชันสูตรใหม่เนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะทำการอายัดศพทำไมในเมื่อสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม ได้มีการพิสูจน์แล้วว่าน้องนัทเนี่ยนะครับมีสารไซยาไนด์อยู่ในร่างกายและเสียชีวิตด้วยเหตุอะไร ดังนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีการผ่าพิสูจน์ศพใหม่ นะครับในความคิดของส่วนตัวประกอบกับ ผมยังไม่เคยเห็นเลยครับว่ามีตำรวจท่านไหนหรือพนักงานสอบสวนคนใดนะครับได้มีการขอให้มีการอายัดศพ หรือมีการร้องขอให้มีการผ่าพิสูจน์ศพใหม่ ไม่มีเลยนะครับไม่เคยได้ยินจากปากตำรวจแม้แต่นายเดียว ประเด็นที่สองตามมาคือว่า ภาพส่วนตัว นะครับที่เป็นส่วนบุคคลของน้องนัท กับนำมาถูกเปิดเผยกับนำมาทำสร้างคอนเทนต์นะครับทำเป็นซีรีส์เป็นตอนๆแม้กระทั่งตีสองยังมาทำคอนเทนต์เลยนะครับสิ่งเหล่านี้เหรอ คุณพุทธอภิวรรณบอกว่ารักน้องนักหนาหรือคุณไอซ์บอกว่า นะครับ ทำเพื่อน้องนัท มันเป็นการสร้างคอนเทนต์เพื่ออะไรเพื่อสร้างให้ตัวเองดูดีนะครับแล้วก็ให้มีรายได้ สิ่งที่ผ่านมาตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาคุณพุทธอภิวันเนี่ยนะครับพุทธอภิวันเนี่ย ทำคดีครูจอมทรัพย์เป็นไงครับ นะ คุณได้มีการชี้นำสังคมจนกระทั่งครูจอมทรัพย์เนี่ย นะถูกพิสูจน์ว่ากลายเป็นแกะนะครับไม่ใช่เป็นแพะ พนักงานสอบสวนพนักงานอัยการแม้กระทั่งตุลาการถูกสังคมโซเชียลมีเดียในการที่มีการนะครับโจมตีอย่างหนักสุดท้ายพิสูจน์ออกมาแล้วว่าครูจอมทรัพย์เป็นแกะ ต่อมาคุณก็มาทำคดีลุงพล คดีลุงพลคุณก็ปั้นลุงพลเป็นพระเอกสุดท้ายลุงพลก็เป็นฆาตกรที่มีการถูกศาลจำคุกแล้วนะครับซึ่งในคดีของน้องนัทเช่นเดียวกันคุณก็พยายามโยงนะครับพยายามโยงถึงคนชื่อ ที่เป็นนักศึกษาแพทย์นะครับเพื่อจะให้เห็นว่า อันเนี้ยโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับให้ความสงสัยเนื่องจากเป็นนักศึกษาแพทย์ต้องเกี่ยวข้องกับไซยาไนด์ นะสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณทำคอนเทนต์มาเพื่ออะไร แทนที่จะให้น้องเนี่ยนะครับไปทำพิธีฌาปนกิจแล้วก็เข้าไปสู่ภพภูมิที่ดีคุณกลับเอาน้องเขามาทำคอนเทนต์เป็นซีรีส์เป็นตอนๆผมก็ไม่เข้าใจว่าสังคมไทย จะปล่อยให้ทำหน้าที่สื่อมวลชนของคุณพุทธวิวันเนี่ย เกินขอบเขตของความเป็นสื่อหรือไม่ นะครับหรือแม้กระทั่ง การเข้าไปเอา นะครับวัตถุ ที่เป็นก็เรียกง่ายๆว่าเป็นวัตถุพยานสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตประเด็นของคดีนี้ก็คือว่า หนึ่งผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายเองหรือมีผู้ทำให้ตาย ในกรณีที่มีการถูกผู้ทำให้ตาย การที่นำซองนะครับ ที่มีสารไซยาไนด์นะครับไปหยิบแม้กระทั่งเอามาบางส่วนก็ตามนะครับ มันก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้มีเกิดการปนเปื้อนของรอยนิ้วมือแฝงได้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นวัตถุพยานสำคัญที่จะชี้ว่ามีการฆาตกรรมหรือไม่ฆาตกรรม อันนี้เป็นสิ่งที่สื่อมวลชน ได้ทำหน้าที่ของ เกินของกฎหมายหรือไม่ มันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเป็นหน้าที่ของพิสูจน์หลักฐานถ้าคุณเจอทำไมคุณไม่แจ้งพนักงานสอบสวนก็จบ นะครับวันนี้โอเคผมยอมรับว่าพนักงานสอบสวนที่ไปชันสูตรศพเนี่ยบกพร่องต่อหน้าที่เพราะว่าละเลยไม่ได้คิดว่าเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับมีสารไซยาไนด์ด้วยการขาดประสบการณ์ก็ดีด้วยความที่ไม่ใส่ใจก็ดีหรือเขา มองว่าเป็นเรื่องทั่วไปเป็นศพทั่วไป อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยว่า น้องนัทเนี่ยได้คุยกับผมก่อนเสียชีวิตว่า ได้รับแรงกดดันจากสองเจ นะครับสองเจเป็นใครนั้นผมไม่ทราบนะ ผมไม่ยืนยันแล้วกัน ได้พูดกับผมว่าสิ่งต่างๆที่มีการออกรายการตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะครับเขาไม่เห็นด้วยบางเรื่องบางอย่างเนี่ยนะครับถูกกดดันนะให้ไปทำทั้งๆที่เขารู้อยู่แล้วว่าบางเรื่องไม่ใช่ความจริงแต่เป็นการสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อเรียกเรตติ้ง ถามว่าเวลาตีสองเนี่ยนะครับมันเป็นเวลาพักของสื่อมวลชน ถามว่าเป็นสิ่งที่น้องนัทอยากทำเหรอ น้องนัทได้คุยกับผมเนี่ยหลายเรื่องนะครับ เรื่องที่มีการกล่าวหาผมเนี่ยไปเรียกเงินพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ห้าแสนบาทนะครับน้องนัทก็เล่าให้ผมฟังว่าได้ไปสอบถามพี่ไตรรงค์ผิวพันธ์แล้วไม่เป็นความจริงนะแต่ก็ต้องออกมา ออกรายการตีสองเพื่ออะไรเพื่อให้มานั่งถามว่าอินฟูใส่แว่นใช่ไหมพาไปพบตำรวจใช่ไหม นัทต้องตอบว่าใช่ใช่ใช่ นั่นคือสิ่งเขาบอกเลยว่าเขาไม่แฟร์ต่อผมเลยเขาขอโทษผมหลายครั้ง นะครับแม้กระทั่งไปที่กรรมาธิการความมั่นคงน้องนัทก็ไปแล้วก็มีการนัดผมเนี่ยนะครับนะ หลายหลายแห่งนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ติดใจในฐานะสื่อมวลชนเพราะผมรู้แล้วว่าความจริงก็ต้องเป็นความจริงจะไม่มีอย่างอื่นเพราะผมไม่เคยมีประวัติไปเรียกเงินตำรวจอยู่แล้วนะครับแต่คุณพุทธก็เอามาทำอะไรเอามาเล่นเกมเอามาเล่นเกมตีสองซึ่งน้องเขาบอกเลยว่าเขาขอโทษอย่างมากนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเหมือนกดดันเขาในการทำงาน เรื่องส่วนตัวก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาก็อึดอัดนะครับไม่ใช่ไม่อึดอัดแต่สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วนะคุณพุทธคุณรู้อยู่แล้วว่าน้องเสียชีวิตเพราะอะไร ทำไมคุณต้องเอาเขามาทำคอนเทนต์เอาศพมาทำคอนเทนต์เป็นซีรีส์ซีรีส์เป็นตอนตอนคุณมีความละอายต่อสังคมไหมคุณมีความละอายต่อศพของน้อง นัทไหม ประเด็นของผมเนี่ยมีแค่นี้นะครับอยากจะบอกว่าเลิกสักทีครับนะคุณพุทธอภิวรรณเนี่ย มีคนบริสุทธิ์เนี่ยที่ผ่านมาตั้งแต่ครูจอมทรัพย์นะพนักงานสอบสวนแทบจะฆ่าตัวตายนะ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีครูจอมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นพนักงานอัยการหรือแม้กระทั่งตุลาการถูกโซเชียลมีเดียกระหน่ำโจมตีแม้กระทั่งผมนะ สิบเดือนกว่าจะพ้นมรสุมชีวิตจากการถูก กล่าวหาว่าไปเป็นสุนัขรับใช้ตำรวจนะ ผมก็ทนได้นะครับคดีลุงพล ปั้นผู้ต้องหาฆาตกร จนเป็นพระเอกดาราซีรีส์นะ ก็ทำมาแล้ว เคยรับผิดชอบต่อสังคมในการขอออกมาขอโทษต่อสังคมหรือไม่ จริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ก็ต้องทำหน้าที่ในการพิสูจน์การตายว่าของน้องนัทเนี่ยเสียชีวิตเพราะฆ่าตัวตายเองหรือมีผู้ทำให้ตายไม่ใช่หน้าที่ของคุณพุทธอภิวรรณเลยการนำเสนอข่าวโอเคเป็นสิ่งที่ดีประชาชนเขาอยากจะติดตามแต่ไม่ควรจะเอาศพของลูกน้องตัวเองมาทำเป็นซีรีส์เป็นตอนๆทำคอนเทนต์เป็นตอนๆเพื่อให้คนติดตามแล้วก็ชี้นำต่อสังคมว่าคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้จะต้องเรียกมาสอบนะต้องยังไงมันไม่ใช่หน้าที่ผมถามว่านี้ศพน้องนัทเนี่ยอยู่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเอาไปทำอะไรครับ วันนี้ไม่เห็นผมไม่เห็นมีใครที่จะต้องไปร้องขอมีการผ่าพิสูจน์ศพใหม่เลย นะ สิ่งต่างเหล่านี้ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าในฐานะสื่อมวลชนผมเคารพนะครับในฐานะสื่อมวลชนแต่ผมไม่เห็นด้วยกับการวิธีการของคุณพุทธอภิวรรณนะครับในการเอาศพของน้องมาทำซีรีส์เลิกสักทีเถอะนะไอสิ่งที่เอาทำคอนเทนต์เอาดีใส่ตัวแล้วเอาเรื่องส่วนตัวของลูกน้องตัวเองเนี่ยเอามาเปิดเผยในที่แจ้ง มันเป็นเรื่องที่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลด้วยซ้ำไป นะครับผมยังไม่แจ้งความหรอกครับนะในเรื่องของการนำวัตถุพยานออกไปจากที่เกิดเหตุเพราะพนักงานสอบสวนบกพร่องเองนะแต่วันนี้บ่ายสามผมจะไปที่สวบางกรวยนะผมได้นัดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งไว้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่สื่อมวลชนก็ไปตามได้ที่ โรงพักบางกรวยนะครับเ เหตุเกิดจาก ไปชี้แจงที่กรรมาธิการความมั่นคง แล้วก็มีการจัดรายการกลางคืนตีสอง ซึ่งผมก็ได้ดู แล้วผมก็ถามน้องนัทว่า ไอ้แชทไลน์ทั้งหมดเนี่ยได้มาจากใคร น้องนัทบอกว่าพี่พุทธเป็นคนจัดการ เนาะแล้วเราก็ถามว่าแล้วรู้ยังว่าอันนั้นเป็นเป็นเป็นชื่อพี่ใช่ไหมเขาบอกใช่เป็นชื่อผม ผมก็เลยถามต่อว่าแล้วยังไงต่อเขาบอกไปต่อไม่ได้เพราะว่าพี่ไตรรงค์บอกว่ามันไม่มันมันไม่เคยมีการเรียกเงิน นะ น้องนัทก็เลยขอโทษว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อนะครับผมเองผมมีบันทึกเสียงไว้อยู่แต่ผมไม่อยากเปิดเพราะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เนาะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าทางพี่พุทธเขาเกิดจะเหมือนกับว่า ถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าพี่มีการแจ้งความพี่เขาแล้วไม่กลัวว่าพี่พุทธเขาจะตอบตอบตอบกลับพี่เหรอคะเพราะว่าตัวของพี่พุทธกับพี่นัทเองเนี่ยคือเขาก็เป็นพี่น้อง
ก็ผมถามว่าเขาว่ารู้จักนัดดี
อืม
นัดเป็นลูกน้องเขา แล้วเขาศพน้องเขามาทำคอนเทนต์อย่างนี้มันถูกต้องเหรอ ผมไม่ได้แจ้งความเขานะ เพราะเพราะพนักงานสอบสวนบกพร่องไง ถ้าลองพนักงานสอบสวนกั้นบริเวณดิ อายัดที่เกิดเหตุดิ บ่ายสามนี้ผมแจ้งความแน่นอนทั้งแก๊งอะ ทั้งหมอหมูทั้ง พุทธพิวันทั้งหมดอะที่เอา วัตถุ พยานหลักฐานสำคัญในคดี ออกไปทดสอบเองถามว่าคุณหมอหมูมีหน้าที่เหรอ มีหน้าที่อะไรครับเป็นเจ้าหน้าที่ในคดีไหม ถามว่าหนึ่งหกหกหนึ่งหกหกเก้า เป็น ของพมเหรอ เป็นของตำรวจคุณเอาเรื่องของตำรวจที่เขากำลังทำคดีอยู่มาเล่าสู่กันฟังอย่างสนุกสนานเพื่อเรียกเรตติ้งให้คุณเองคุณเอาเรื่องส่วนตัวของเขาพ่อแม่เขารับได้ไหม ถามว่าพ่อแม่เขารับได้ไหม วันนี้พ่อแม่เขาเนี่ยได้คุยเนี่ยนะครับ กับหลายฝ่ายนะครับ ยอมรับว่าลูกลูกของเขาเนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรตั้งแต่แรกแล้วนะครับไม่ใช่คุณเอามาทำคอนเทนต์ ถูกไหม คุณจะทำคอนเทนต์กับคนอื่นทำไปดิ แต่นี่ลูกน้องคุณเองคุณยังมาทำคอนเทนต์เลย มันมันเหมาะสมไหมผมถามหน่อย ผมไม่ได้สนใจพุทธวิวันเลยเพราะว่า สื่อมวลชนก็ต้องถูกตรวจสอบได้ สื่อมวลชนไม่ใช่เทวดา นะครับพุทธอภิวันไม่ใช่เทวดาในวงการสื่อคุณหนุ่มกรรชัยเขายังไม่เคยทำแบบนี้เลย เขาเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยนะคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยถือว่าเป็นผู้ ที่ทำหน้าที่สื่อมวลชนได้อย่างยอดเยี่ยมนะ แต่คุณพุทธอภิวันเนี่ยเคยออกมาขอโทษไหมคดีครูจอมทรัพย์ผมเป็นผู้เสียหายนะในคดีครูจอมทรัพย์ คดีลุงพลผมก็เป็นคนทำคดี นะ ผมถามว่าคุณเคยขอโทษไหมไอ้แชทไลน์เนี่ยเมื่อเป็นเป็นความจริงคุณเคยขอโทษผมไหม ว่ามันไม่จริง แต่ลงผิวพรรณ พูดแล้วว่าไม่จริง ผมไม่เคยไปเรียกเงินตำรวจ แล้วคุณเอามาเล่นเกมตีสองเนี่ย ถามว่าคุณบังคับนัดให้มาพูดใช่ใช่ใช่เนี่ย เด็กมันรู้สึกยังไง เขารู้จักผมตั้งแต่ทำคดีมา หลายคดีนะไม่ใช่เพิ่งรู้จักผมรู้จักผมมามากกว่าสามปี น้องเขาเป็นคนดี น้องเขาเป็นสุภาพบุรุษนะครับแล้วเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมา เขายังขอโทษผมด้วยซ้ำไป เขาบอกว่าเขารู้ว่าไม่แฟร์ต่อผม พุทธวิวันกล้าพูดแบบนี้ไหมกล้าพูดแบบน้องนัทไหม เอาผมไปล่อซะ ปนปี้หมด สุดท้ายไปต่อไม่ได้ แล้วมึงก็มาเล่นเกมอย่างนี้เหรอผมถามหน่อย นี่เหรอ หน้าที่สื่อมวลชน คุณยาวแต่เรตติ้งคุณยาวแต่เขียนข่าวเอามัน คุณเข้าใจความรู้สึกของผมด้วยผมมีลูกสาวนะครับ พุทธมีลูกสาวไหม ถ้าผมพูดบ้างว่าวันนี้นายพุทธเนี่ย น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยเอาสารไซยาไนด์ไปเหมือนที่คุณกล่าวหานายกอไก่ ในแชทไลน์มีไหมนะว่านายกิติเป็นคนเอาไซยาไนด์มาให้น้องนัทผมถามหน่อย ไม่มีเลยในแชทฟาร์มในแชทน่ะมือมือถือไม่ใช่ของน้องนัทด้วย ไปดูให้ดี รู้ดีทุกเรื่องนะคุณพุทธะกับไอ้รู้ทุกอย่าง แต่ทำไมเอามาทำคอนเทนต์นี่คือประเด็นของผม ผมรับไม่ได้ เพราะเอาชีวิตของคนตายมาเป็นเครื่องมือทำมาหากิน พูดง่ายมาหาแดกเรียกเรตติ้งเอาตัวเองให้ดูดีแต่ลูกของลูกน้องตัวเองเนี่ยกลับเอาเรื่องส่วนตัวมาเปิดเผย มันถามว่าอย่างนี้มันสื่อมวลชนเหรอ มันเป็นความดีมันเป็นเรื่องของถูกต้องนะในสังคมของสื่อมวลชน นะผมถามว่ากี่เรื่องแล้ว ให้ผมพูดดีกว่าพุทธพิวันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงก่อนแป๊บนึงไม่ไม่เดี๋ยวลุงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ ลุงลงมานั่งนู่นมานั่งนู่น
นั่งตรงเก้าอี้ค่ะลูกเก้าอี้เลยค่ะ